กันพี่น้อง ไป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  ไปเลยไปเลย ไม่เสียบายกันนะไม่เสียบายมันกันนะมันพากันมาอย่างนี้เนี่ย ไปแม่ไปแม่ ไปแม่เข้าไปหาแม่ยายเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ออกประตูนั้นไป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  ไม่เสียได้บาทเนี่ย ไม่เสียตีใหญ่กันนะ ไปเอาข้างในมาเนี่ย ไปเลยไปเลย ไปเลยตีน้อยก็ที่ตี ไปแม่ ไปแม่ไปยังกับหุ่นมันเนี่ยออกทางไหน มาทางไหนไปเลย ไอ้น้องยากอะไป พาน้องไปพาน้องไปไปเลย เนี่ยเนี่ยไม่เสียที่บ่ายพื้นเนี่ย ไปเลยไปเลย ไปเลย นี่น้อยน้อยนี่ก็ไปไป เนี่ยไอ้ไอ้อย่างคุณมันเนี่ย ทำแล้วไปไปไป ไอ้แม่ยายเอื้อนไปเลยไปเลย พูดนะ ไปเลยไปเลย พูดจากทางออกว่าละบัดเนี่ย หาก็เข้ามาเธอแรกอะไปเลย ไปไป ไอ้แม่ไอ้แม่ ไอ้แม่ไม่เสียตีแล้วเนี่ย ไอ้ไอ้พูดไป ไม่พูดถึงนอกบ้านเนี่ย นี่แล้วมันที่ได้ให้กันนะ เอาหุ้นบ่ เออไปไปไปออกไป ทำแล้วเมื่อบ้าน เอาควัก เนี่ยเนี่ย ไปเลย นี่แล้วมันที่ถือค้อนนะ ไปเลย ถึงน้อยถึงไงให้เนาะบัดนี้เนาะพอยากให้เนาะ ไปนะ ไปแม่ ไปแม่ไปแม่ ไปแม่ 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 กูหูจักแท้ ไปเลย ออกไปยังก็หันบัดเนี่ยจื้อทางออกกับบ่ได้บัดเนี่ย เป็นไง เอามาแล้วจื้อได้บ่ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย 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 มันมีแต่หัว ไปเลยอีน้อยนี่ไป เตื้อยไปแล้วไป ไปไป ไปเลย ไปแลนไปพูดละแลนไปเลย ไปเลย แลนไปเลย ออกบอกนั่นเลยไปไป คำแล้วคำแล้ว ไปไปไป ออกหันบ่ได้มันเป็นหัว ไปเลยไปเลยพากันไป ไปเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปเลยไปเลย เขาบอกว่าอย่างไร ไปไป เลือกกัดแล้วนะไปไหม ไปเลยไปเลย ตีได้ปะเนี่ยตีได้ปะเนี่ย ตีตีได้ปะเนี่ยไปไหม ไปไหม ไปไหมไปไหม เอาโง่ยากแค่ไหนเนี่ยไปเลย ไปเลยไปเลย ไปเลย ไปไปไปหาอีไอพุ่น ไป ไปเลยโดดไป เออไปบัดเนี่ย อ้าวแบบนี้บัดเนี่ย มึง มึงคือปึกกว่านี้นะเนี่ย อีน้อยเรายังไปแล้ว ไอ้แม่ อยู่นี่เขาเสียวค้อนใส่หัวแล้วไป ไปเลย ไปเลยไปเลย อืมบ่เข้าง่ายหรอควักมันเนี่ย ไปแม่ นั่นอีน้อยมันจะเข้าไปแล้วนะ ไอ้อีใหญ่เนี่ยเนี่ย อีใหญ่เนี่ยเนี่ยไปที่เขายำใดเนี่ย ไปแม่ ไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลย คุณบรปัญญากู ไปมันเข่าบ่ได้ ไปว่าพุทธแอนไป อีนี่มันงูนะ ใหญ่พูดจากมุงเขาเนี่ย ไป เออแล่นตรงไปเลยพุละมุงเขาพุละ ตรงไปตรงไป เออตัวเห็นบ่ เข้าไปเข้าไปคำแล้ว ปิดประตูได้บาดเนี่ย